มา เมื่อกี้นี่ผมไปลอง combo มาแล้วรู้สึกว่ามัน combo ดีมากๆเลยนะอันนี้แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับ combo อันนี้แนะนำสำหรับผู้เล่นที่เล่น Blox Fruits ใหม่นะแต่ทุกคนต้องมีดาบอันนี้ด้วยนะครับดาบอันนี้จะอยู่โลกสามนะคุณดูแล้วมันเป็นผู้เล่นใหม่ยังไงวะเนี่ยจับตาจับตูดดูดีๆนะครับว่า combo เป็นยังไงนะ อ้าว skill ผิดนิดหน่อยนะถ้าไม่โดนคือจบเลยนะครับ ไม่โดนอะไรวะเนี่ยมันโดนยากอยู่นะ skill เนี้ยเล็งดีๆ นี่ไง อุ้ยนี่มันหลบง่ายนะครับ skill นี้นะแต่ถ้าโดนทีคือ combo ทีเดียวแตกเลยนะครับเหมือนจะมีคนมาเสือกด้วยนะ ไอ้นี่ผมตบไปสองศูนย์แล้วนี่หว่าไอ้น้ำแข็งเนี่ย นี่ไงโดนหมัดโดนหมัดไปที่ถึงกับจุก นี่ไงนี่ไง นี่ไงเรียบร้อยหนึ่งคิวนี่นะครับคือ combo นะเมื่อกี้ผมน่าจะกด skill ของคาบูสาผิดไปนะแต่ผมดึงมาได้ไงเมื่อกี้นี้ผมดึงมาได้ไงเล็งดีๆคือมึงต้องใส่แว่นออฟตัสนะถึงจะเล็งดีนะบอกไว้ก่อนเขาไม่ได้สปอนผมนะ มึงจะหนีไปไหนไม่รอดโอ้ยหลบได้อีกเห็นไหมมันหลบง่ายมากเลย skill เนี่ย เฮ้ย ทำไมกูดึงมาไม่โดนวะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ผมโดนสวนว่ะไม่เป็นไร combo ใหม่ combo ใหม่ได้ อืม ได้เวลากดเกต บอกไว้เลยว่าสองคู่นี้แม่งอย่างตึงนะเผ่ามนุษย์ วี สี่ สิบกับผลยาง อ้าวโอ้โหยังไม่ได้ combo เลยอะไรวะเนี่ยตายก่อนละเมื่อกี้นี้ผมตบ สี่ เอ็ม ได้แล้วมันออกเซิร์ฟแล้วดูดิ โหดจัดมาผมจะบอกคร่าวๆเรื่อง combo ผลยางยืดนะครับ ทุกคนเล่นเซตนี้นะครับทุกคนก็จะ combo ตามผมได้เลยนะเหมือนจะเจออีกนะครับ อ้าวไอหมอนี่มาได้ไงเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอกูนะบอกไว้ก่อนมันขัดได้อ่ะผลนี้ตามที่บอก มึงลงมาดิไก่ อุ้ย มันหนีอ่ะมึงมึงไปไปมึงออกเซิร์ฟไปมึงจะหนีขนาดเนี้ยมึงออกเซิร์ฟไปเอ้าแล้วหายไปไหนอ่ะข้างบนเหรอ เดี๋ยวผมรอมันก่อน เอาแล้วตายเลยอะไรวะมึงยอมแพ้กูเลยนี่นะมึงกลัวขนาดนี้เลยเหรอกูถามมึงจริง นี่ไง combo ผิดหลักสูตร skill X ไม่ต้องใช้นะครับเมื่อกี้นี้คือ skill มันไม่ค่อยโดนนะมันโดนอยู่แต่ว่าพอเรากด skill ต่อมันก็จะไม่โดนนะครับมันมันเล็งยากนะครับคุณดู พอเข้าใจไหม มันหนีผมนะเนี่ยไอเนี่ย นี่ไงโดนสองเด้ง มึงหนีไม่รอดยังไงมันก็หนีไม่รอดเว้ยเอาตรง ไอ้พวกนี้ขัดขวางการ combo skill กู มันต้องโดน ตายอีก แต่ combo นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ นี่ไง นี่ไงโดนหมัดยางยืด เอ้ยโมจิกูอยากโดนตัดหน้าว่ะเฮ้ยมาตัดหน้ากูหน่อยดิ ไม่โดนไม่โดนซัก skill มึงคิดได้ไงมึงเอาผลยางยืดมาหนึ่งหนึ่งกับผลโมจิไอเอ็ม นี่ไง อ๋อแล้วมันขัดทุกคนมาเล่นเผ่าไซบอก
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
นี่ไง นี่ไงโดนหมัดยางยืด เดี๋ยวยังไงกูต่อสองเลยมา ต่อสองมามาต่อสองกุ๊ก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  ไม่เปิดพีพีอะไรโง่เอ้าโดนอันนี้โดนลำละหนึ่งอันนี้โดนลำละ เหมือนจะได้ยินผลประตู โดนลำ เอ้าอะไรอ่ะขัด เอ้ากูโดนเอ้าอะไรอ่ะ ลาดกูอีกครั้งที่สอง เตือนแล้ว เอ้าโดนสองได้ไงวะเนี่ย สวย นี่มันเป็นไปได้เหรอวะว่าผลยางยืดมันตบมันไล่ตบคนไปทั่วเนี่ยคนดู มาเดี๋ยวผมจะมาสอน combo นะครับมึงมาอีกแล้วเหรอเฮ้ยและนี่คือ combo ผลยางยืดนะครับที่ยังไม่ตื่นนะแต่ก็ถ้ามันตื่นผมรู้สึกว่าถ้ามันตื่นมันจะโหดจัดๆเลยผลยางยืดเนี่ยมันก็หลุดมาแล้วนะครับทุกคนสำหรับผลยางยืดตื่นนะมันหลุดมาแล้วนะครับก็คือแบบผมได้ทำการแฮ็กระบบนะครับทุกคนแฮ็กระบบ Blox Fruits นะมันก็คือแบบผมไปเอารูปมันมาดูนะ เอาเฮ้ย โง่เอ้ย มึงจะตายกี่รอบมึงก็ไม่จำสักทีว่ามึงกระจอก นี่ ตายรอบที่เท่าไหร่แล้ววะ skill คาบุสะนะครับแล้วก็ตามด้วย skill นี้ แล้วก็ตึ๊บ มันต่อยนานอยู่ดิเนี่ยโอ้โหอีกแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหไอ้ไอ้โง่ ปล่อยให้มันต่อยกันอยู่นั่นแหละ เอ้าแล้วกูได้เฉยเลย